โอ้ เอาข้าวมาให้ไก่ กิจกรรมที่บ้านเยอะแยะครับ เดี๋ยวเด้อ ข้าวให้ไก่ก่อน แต่ให้เขา แล้วล่ะ สองรอบแล้วล่ะ เอา เอามาลงมา มาเร็วเร็วเร็ว มาลงมา มาเร็วเร็วข้าตักให้อย่างนี้เลยเด้อ เอาสุขาอ่ะ มาลูกมา เนี่ยให้อย่างนี้เลย เมื่อเช้าๆก็ให้แล้วล่ะ อันนี้เป็น เสริมเสริม ขั้นเสริม อ่ะเอาลงอ่ะ อ่ะ เอาลงอ่ะ มามากินเร็ว เร็วมากินเร็ว อ่ะ อ่ะเร็ว มามากินเร็ว ขั้นเสริมขั้นเสริม นี่ขั้นเสริมเติม เติมจากเดิมอ่ะ พรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ อ่ะ หาลงมากินยังไม่ค่ำหรอกยังไม่ค่ำถ้ากวาดลานถนนข้าเพิ่งแล้วเสร็จ เห็นไหม เออเห็นละ สะอาดสะอาด กวาดแล้วเด้อสะอาดเรียบร้อย เหลือแต่ถางประทีป โคมไฟมาติด อ่า เด้อ เหลือแต่ถางประทีปโคมไฟเด้อ ป้าคุณลุงเลย เจ้าปีชา เห็นไหมครับ บ้านของเขาถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระนะ ไฟจะไม่ออก อ่าบอกให้รู้ ถ้าเป็นวันศีลวันพระนะ เวลาขนาดนี้ไฟจะต้องสว่างละ เป็นนัยยะ ให้รู้ว่า คุณป้าคุณลุงพร้อมเจ้าปีชาลูกชายท่าน ไปเข้าวัดฟังธรรมเด้อ เออเห็นไหม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ของอย่างนี้ มันเป็นอีกมิติหนึ่งเนี่ยที่เรามองไม่เห็น เด้อคุณป้าคุณลุง ลูกหลานกวาดไว้ให้เรียบร้อยสวยงาม ทางออกไปวัดไปวาได้ อ่า ไปวัดไปวาเด้อ อ่ะ ออกไปวัดไปวา อาดสะอาดละ อ่าเห็นไหม เหลืออีกถางประทีป เดี๋ยวจะเอาถางประทีป โคมไฟมาติดให้ ให้ได้สว่างไสว เห็นทางออกไปวัด ได้เห็นทางออกไปวัดเด้อ มืดโพเพ ชูชี เจ้าไปไหนอ่ะ ฮะ อ่าข้าเตรียมมาให้นี่ อ่ะ อ่ะอ่ะข้าเตรียมให้นี่อ่ะ อ่ะ อ่ะเตรียมให้แล้วเตรียมให้แล้วเองไม่มาแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ดูอย่าเพิ่งนอนเองแม่กินก่อนกินก่อนจะค่ำก่อน จะไม่มีใครดูแล ไล่หมาให้กิน กิน กินเลยข้าดูแลให้ เอ็งเออออกมาให้ไหม เอ็งเออออกแล้ว เห็นไหม ใครเห็นเอิงเอ๋อมั้งครับ โพเพล ช่วงเทศกาลวันลอยกระทง เราจะลอยกระทงนี่แหละปีนี้ ไม่ไปลอยที่อื่นที่ไกลละ ลอยริมเหมืองพญาคำเท่านี้แหละ ลอยริมเหมืองพญาคำ ลอยริมเหมืองพญาคำของเรานี่แหละกินเลยชูชิกินเลย ครับปิดก่อนค่ำแล้ว ปิดก่อนเด้อ ค่ำแล้วค่ำแล้ว อุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ โอ้ ไปรับไปแล้วสดใสสวยงาม สดใสสวยงาม สวยใส ที่โคมไฟ ของท่านชาวฝรั่ง สวยครับสวย มืดซึมลืมไปหน่อย แต่ก็ยังมีแสงลำไรอยู่ กวาดพัฒนา ข้ามไปหน่อยนะครับกิจกรรมทางบ้านเยอะ เยอะเยอะเยอะ อยู่บ้านมีงานเยอะกว่าที่ศาลนะบอก <laughs> ที่ศาลก็เยอะเหมือนกันนะ แต่นี่มีแถมด้วย เมีย สั่ง ที่ศาลเจ้านายสั่งที่บ้านเมียสั่ง <laughs> งานเยอะคนละอย่างกัน แต่ก็เยอะโอเค ไปละ ไปละเด้อไปละเด้อโอเคละใสสะอาดละ ดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานยังดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เห็นไหม วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน สวยครับสวย ดอกทองอุไร บานสะพรั่ง แม้นยามค่ำก็ดูสวยงามครับ สวยครับสวย สวยสดใส สวยงามบานสะพรั่ง ในยามค่ำ